ครับวันนี้ก็พบกับติไงจะใครละวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับคุณพี่ประเสริฐนะครับ ซึ่งมีความสามารถในการใช้ลิ้นเนี่ยสัมผัสแล้วก็เรียก สัมภเวสีหรือว่าวิญญาณได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะมีวิธีการยังไงในการเรียกผีแล้วก็สัมผัสกับผีโดยใช้ลิ้นเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมมาตามไปดูครับผม
คน อันนี้คน
เหตุผลที่เอาต้องเอาหญ้าเอาโคลนมาเอาดินเหนียวมาติดเพราะว่าให้มันมันปลอดภัยให้คน
คนเห็นเขาก็ปลอดภัยเพราะผมทำเนี่ยรถผมปลอดภัย
อ๋อแล้วตัวเราปลอดภัยตัวเราเอง
ปลอดภัย ครับปลอดภัยครับปลอดภัยไปตรงไหนใครก็เห็น เห็นเด่นชัดมันชัด
แล้วเนี่ยแล้วพวงพวงอะไรอ่ะ
อันนี้พวงมาลัยก็พวกไอ้พวกวิญญงวิญญาณพวกอะไรสัมภเวสีเห็นเขาเออชอบ
แล้วอ่ามือเนี่ยใครมือมือใครเนี่ยครับ
อ่ามือมือผมครับ
อ๋ออ๋อเพื่ออะไรพี่
อ่าเพื่อสัญลักษณ์ครับ
สัญลักษณ์รถนี่พี่ ผ่อนหมดยัง
ก็รถซื้อเงินสดครับ
เท่าไหร่พี่
ตอนนี้ก็ รวมป้ายไปประมาณ ก็เกือบล้าน
อ๋อเกือบล้านนี่นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นรถรถของพี่เขาที่ว่าเวลาเขาไปทำพิธีที่ไหนเนี่ยเขาก็จะนำเชิญขึ้นมาที่รถนี้
ครับครับ ครับครับ
ซึ่งคุณพี่ประเสริฐเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษในการใช้ลิ้น สัมผัสเรียกวิญญาณกลับขึ้นไปในรถได้นะครับซึ่งคุณพี่ประเสริฐก็ทำบอกว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าเอ่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เป็นที่สะดุดตาของพวกวิญญาณสัมภเวสีใช่ไหมครับ
ครับ อ่าใช่ ใช่ใช่ครับครับ
อืม
ใครเห็นเห็นเขาก็น่าอยู่น่าอะไร
เห็นเห็นวิญญาณเห็นก็
ครับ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 แล้วยิ่งได้ยินธรณีกันแสงก็ยิ่งยิ่งชอบใหญ่เลยครับ
น่าอยู่ ในรถพี่จะเปิดเพลงธรณีกันแสงเหรอ
ครับเปิดเปิดครับเปิด
ไหนเปิดให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
เดี๋ยวคุณพี่เวลาเขานั่งขับรถไปที่ไหนเขาก็จะเปิดเพลงธรณีกันแสงนะครับ ก็จะเป็นแนวแต่แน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 ่แต่แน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 ่นะครับ นี่ นี่ เปิดตลอดทางเลยใช่ไหม
ก็เปิด มันบางทีก็เกิดว่าเขาก็มีเขาก็อยากฟังอารมณ์อื่นก็มีเป็นแนวสตริงแนวลูกทุ่งอะไรก็มีมี ครับ
แล้วเหตุผลนี่ ที่คนแต่งตัวแบบนี้
ก็ ง่ายๆสบายๆเนาะเขาก็บอกว่าบ้าหรืออะไรแล้วแต่มันก็สไตล์แบบนี้เนาะเออแต่งตัวดีก็แต่งได้แต่งตัวแบบเอออันนี้ก็ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเลยครับ
เราเราวิก
ก็วิกก็วิกพี่ก็ใส่เพื่อความสวยงามเพื่อจะไปหาวิญญงวิญญาณกลมกลืน
ปกปกติตอนเนี้ยรู้สึกอะไรไหมลิ้นเรารู้สึกอะไรไหมครับ
อ่าต้องไปต้องไปถึงที่ที่หน้างานหน้างานครับ
อ๋อ
ครับต้องไปนู่นครับ
โอเคเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ก่อนหรือว่าจะให้ทำพิธี
ปกติผมใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าแต่ผมล้างผมกินมาแล้ว
อ๋อ
เออ
นี่โอเค พี่อยู่อำเภอนะปลวกแดง
ปลูกแดงอยู่นู่น
บ้านพี่อยู่อำเภอเลย
โอ้ ผมอยู่ของอำเภอที่ผมพัฒนาด้วยปลูกแดงด้วย
มีคนพัฒนาเจริญแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ ดีเป็นตลาดเลยปะ โอ้ย
กำลังหาอยู่ครับ
อันนี้อันนี้กำลังสัมผัสหาหา
ยังไม่ชายังไม่ชาครับ
ยังไม่ชา
ครับ
นี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่าเนี่ย ลิ้นคุณพี่เขาจะใช้ลิ้นนี่เขากำลังสัมผัสอยู่ว่ากำลังเหมือนกับหาเรดาร์
ถ้า ถ้าถ้าลิ้นชาก็รู้สึกจะมีเริ่มมีครับตอนนี้ยัง
ยังยังนะครับนี่เนี่ย
มีครับมีครับมาเริ่มมาแล้วครับ
เป็นกี่ดวงครับพี่ดวงวิญญาณ
ตอนนี้มาได้สองดวงครับ
สองดวงเป็นชายเป็นหญิงครับ
เป็นชายครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเขาเป็นอะไรตายเขาบอกไหมครับ ครับคุณผู้ชม คุณพี่เขาจะลิ้นเข้าลิ้นออกตวัดลิ้นเข้าลิ้นออกเพื่อหาเรดาร์ตอนนี้ ลองแล้วลองเขาสื่อสื่อสารอยู่ตอนนี้เขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม
ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ ครับได้ได้สามครับได้สาม
สามแล้วครับตอนนี้คุณผู้ชมสามสามตนสามตัวแล้วสามดวงวิญญาณละ
ครับสาม ครับเอาแค่สามพอครับเพราะเอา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 ไปมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวจะไปเกิดปัญหาขึ้นครับ
อ๋อแค่สาม โอเคเมื่อเมื่อกี้ลิ้นเมื่อกี้ลิ้นของคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ชาแล้วชาชาครับชา
มันชาปลายลิ้นบนลิ้นหรือทั้งลิ้นเลยครับ
ครับทั้งลิ้นเลยครับ เชิญครับเชิญไปอยู่ที่เชิญครับเชิญเชิญไปอยู่ที่เข้าไปในรถผมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่
ผู้ชายครับเที่ยวนี้ผู้ชาย
เป็นอะไรตายครับ
ก็จมน้ำตายครับ
จมน้ำ
ครับ
อืมแล้วทำไมเขาไม่ไปผุดไปเกิดครับพี่
เขาบอกว่าเขาไปไม่ได้เขามีเวรมีกรรมครับ
อ
คืรับ
ม คืออะไรที่มันมาสัมผัสกับลิ้นพี่เนี่ยนอกจากลมแล้วแล้วเป็นดวงดวงวิญญาณแล้ว
ก็ ดวงวิญญาณครับดวงวิญญาณเพราะมัน
มันยังไงอ่ะ
โดนลิ้นแล้วจะชาชาครับ ชา
จะพา
ครับชาชาครับชาครับตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่ามาแล้วครับ เออเชิญไปเชิญไปที่รถแล้วขึ้นขึ้นเลยครับ
ได้
ครับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง
ครับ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 
นี่นะครับมีสามดวงวิญญาณซึ่งจมน้ำตาย
ครับครับ ครับ เอา เอาแค่สามครับวันนี้เอาเอาไปมากเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกันครับ
สาม ไปทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
ครับทะเลาะกันเดี๋ยวแบ่งไม่ลงตัวครับ
แบ่งอะไรครับ
ก็บางทีมันก็มี เขาไป เจ๊บ้างเจ๊บ้าง